เชื่อว่าเป็นได้ก็ขอแนะนำตัวเองนะคะ แต่เองชื่อจริงๆก็คืออรณีสุรชิต อายุก็จะหกสิบสองปีเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวแต่ขอเปิดโพยแป๊บนึง อ่าข้อที่หนึ่ง ขออนุญาตโพยอยู่ตรงไหน เดี๋ยวอาจารย์เขียนโพยไปตรงไหนนะคะที่ว่าข้อหนึ่งถึงข้อเก้าเมื่อกี้เปิดเจอละ เปิดไม่เจอ เปิดไม่เจอไม่เป็นไรแต่ก็พูดตาม
ไม่เป็นไร ครับ
พูดได้นะคะอ่าไหน
ได้
เปิดใจก็
เปิดไมค์ให้กำลังใจนะครับเปิดไมค์มาให้กำลังใจติงบิ๊กด้วยกันนะครับอดีต <laughs> โอเคเชิญได้เลยครับตามสบายนะครับ
อ่าออกโอเคเจอแล้วค่ะเจอแล้วค่ะ อ่าชื่อก็คืออย่างที่แนะนำไปแล้วนะคะ อายุหกสิบแปดปีอยู่ที่จังหวัดไหนอยู่ที่จังหวัดชุมพรนะคะอดีตก็ เคยเข้าไปอยู่กรุงเทพสิบสี่ปีนะคะก็เป็นรับใช้ เป็นข้าราชการนะคะก็ลาออกมาเมื่อปีสามแปด ก็ทำงานมาหลายอย่างเพราะว่าเราก็เกิดมาจากครอบครัวจนๆนะคะไม่มีบ้านอยู่ อืมไม่มีบ้านอยู่ก็อยากเหมือนเหมือนอยากเหมือนเด็กคนอื่นๆนะคะอยากมีอาหารกินอยากมีบ้านอยู่อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น ก็เลยตั้งใจเรียนแล้วก็ได้ตามเป้าหมายเพราะแต่ก็เชื่อว่าความเชื่อมันมีจริงตามที่แม่สอนนะคะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยแต๋วทำอะไรปัจจุบันแต๋วก็ลาออกจาก ราชการเมื่อปีสามสิบแปดรับราชการอยู่สิบสี่ปีรับราชการสิบสี่ปีแต่ก็มี อาชีพเสริมหลายอย่างเพราะเราเองก็อยากให้ครอบครัวอยู่ดีกินดีมีสุขนะคะ ก็ทำออนกราวบ้าง ทำเปิดคลินิกบ้าง เปิดร้านขายยาบ้าง ถามว่าดีไหมดีรายได้ดีได้เที่ยวเมืองนอกเมืองนามีรายได้เดือนนึงแสนหกแสนเจ็ด ได้มีรถเป็นของตัวเองได้รถฟรีได้ทีมงานฟรีเข้าบริษัทก็เออจะมีป้ายสวยๆหล่อๆสวยๆใหญ่ๆอรณีสุรชิตผู้แนะนำสูงสุดอรณีสุรชิตยอดขายสูงสุดนะคะ มีเทมโปชื่ออรณีสุรชิตอยู่หน้าปก มันมีความภูมิใจและก็ประทับใจนะคะแต่ว่ามันไปไม่ได้เนื่องจาก <coughs> สามีไม่เห็นด้วยตามที่เล่าให้คุณสิงห์ท่านพ่อฟังนะคะ เจอธุรกิจเจอเนสได้ยังไงณวันนี้แต่เองก็ยังจะบอกว่าแต่ก็มึนๆงงๆเหมือนกันว่าเจอได้ยังไง แต่เองก็เป็นแม่ค้าข้างถนนอยู่ถนนเอเชียสี่แยก ไฟแดงอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะคะ ก็ขอบคุณ ค่ายค่ายหนึ่งที่สอนให้แต่ว่ารู้จักมือถือ ไม่ลืมนะคะกราบขอบพระคุณมากแล้วแต่ก็จะใช้มือถือเพิ่มเพื่อน ในไลน์เพจแบบ นี้นะ เช้าขึ้นมาแต่ก็ทำตามอาจารย์บอกแต่ขอบคุณอาจารย์ใน ในทุกๆคนที่สอนแต่ไม่ใช้มือถือเป็นเพราะปกติแต่เองใช้มือถือไม่เป็นนะคะ เสร็จแล้วก็วันหนึ่ง มีไลน์รู้สึกว่าจะมีไลน์นะท่านพ่อเอ่อถามว่ารู้จักผมไหมเออจำผมได้ไหม เอ่อแต่เองเนี่ยแต่มีลูกค้าเยอะหลายพันคนแต่จะตอบลูกค้าว่าจำไม่ได้แต่ก็ กลัวลูกค้าจะเสียใจ จริงๆแล้วแต่จำไม่ได้ไม่รู้จักว่าเป็นใครเพราะลูกค้าแต่เยอะแต่เข้าใจว่าน่าจะเป็นลูกค้า ก็แต่จะเพิ่มเพื่อนเพื่อหาลูกค้าขายเหล็กแต่ก็ไม่ตอบว่าจำผมได้ไหมก็แต่จำไม่ได้ไม่รู้จัก แต่ก็เลยในเมื่อจำเขาไม่ได้เราจะตอบแบบนั้นมันก็ไม่ถูกต้อง แต่ก็คุยคุยไปเรื่อยๆในเมื่อ แต่จำไม่ได้แต่ก็จะบอกสวัสดีค่ะแต่เองนี่เป็นใครอยู่ที่ไหนทำอะไรเพราะแต่ต้องการโฆษณาขายร้านเหล็กพิชิตโลหะกิจเพราะแต่ทำธุรกิจตรงนี้ เมื่อแต่แนะนำตัวเองเสร็จเขาก็แนะนำตัวเอง ท่านพ่อท่านสิงห์ก็แนะนำตัวเองพอแนะนำตัวเองปุ๊บ แล้วก็เขาบอกสนใจจะลดเอ่อเขาก็ ท่านพ่อเป็นคนเก่งนะคะเขาก็จะก้าวว่าเออใช้มือถือโน่นนี่นั่นสนใจไหมแต่ก็คือสนใจนะคะเพราะแต่ต้องการใช้ของถูกของดีแต่ว่าต้องมีคุณภาพ แต่ถ้าของถูกของดีไม่มีคุณภาพแต่ยอมใช้ของแพงที่มีคุณภาพดีกว่าแต่ก็สนใจแล้วก็ท่านก็จับมือ ห้องเรียน ห้องนี้ พอเข้ามาปุ๊บแต่ก็เป็นคนที่ แต่เองเนี่ยนิสัยแต่ รู้อยากเรียนอยากลอง แล้ว สนใจทุกๆอย่างที่เข้ามาในสายตา ทุกๆอย่างที่ผ่านเข้ามาในหูทุกๆอย่างที่เขาเข้ามา เด็กๆแต่ไม่มีโอกาสเรียนเพราะแม่ยากจนโคตรโคตรโคตรยากจน เรียน เมื่อมีอะไรผ่านมาเนี่ยแต่ก็อยาก
ครับอ่าคุณฝันช่วยปิดไมค์ให้ด้วยนะครับคุณ
ถ้าสมมุติว่าเวลาหมดออกนะคะแต่ก็อยากเรียนแล้วก็เรียนปุ๊บ
คุณ
ก็คือโอ้มันก็ดีนะถ้าเราถ้าเรามีความรู้เราได้ลดค่าโทรศัพท์ตรงนี้เพราะแต่มีธุรกิจมีพนักงาน แล้วถ้าสมมติว่าลดโทรศัพท์แล้วเนี่ยหนึ่งเราอาจจะใช้โทรศัพท์ฟรีข้อที่สองนะคะข้อที่สามเอ๊ะถ้าเราใช้ดีแล้วเราบอกต่อเราบอกเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือคนที่เรารู้จักให้ลดค่าโทรศัพท์ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มรายได้มันก็ดีนะแต่ก็เลยตัดสินใจสมัครไปจุดอะไรเอ็กแอนถ้าแต่พูดผิดก็ขออนุญาตนะคะไปเมื่อวานมั้งวันอาทิตย์ไปเมื่อวันอาทิตย์นะคะเพราะแต่เองเกิดวันพฤหัส คิดว่าวันอาทิตย์แต่ทำอะไรก็คือแต่วันพฤหัสวันอาทิตย์จะเป็นมิตรกับวันครูแต่ก็ตัดสินใจลงไปแล้วนะคะ แล้วก็เมื่อวานตอนเย็นท่านพ่อสิงห์เขาก็ส่ง ส่งอะไรส่งเลขเหรอคะส่งเลขสมาชิกแล้วก็ส่ง username มาให้แล้วก็บอกแต่ว่าให้อัปโหลด ไอ ที เอส แต่แต่ก็ยังไม่ได้อัปโหลดนะคะคิดว่าวันนี้จะอัปโหลด นี่คือเหตุผลที่แต๋วเจอแต๋วกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์พ่อ ที่นำแต๋วเข้ามาตรงนี้และเจอตรงนี้นะคะข้อคิดและแนวคิดและในการทำธุรกิจแต๋วคิดว่าแต๋วเชื่อแต่มีความเชื่อนะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเรามีความเชื่อความเชื่อนั้น จะนำเราไปสู่ความสำเร็จเพราะแต๋วเองเกิดมาจากครอบครัวยากจนอยู่ในป่าดงดิบแต๋วก็มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่งแต๋วต้องออกจากป่าดงดิบนั้นได้แต๋วไม่มีอาหารการกินไม่มีบ้านอยู่ไม่มีอะไรเลยแม้แต่เสื้อผ้าของตัวเอง แต่แต๋วเชื่อว่าสักวันหนึ่งแต๋วต้องมีตรงนี้ ความเชื่อตรงนั้น ที่แต๋วฝันที่ มันก็มาถึงณ เวลานี้ อาชีพที่แต๋วอยู่แต๋วก็เชื่อว่า มันก็ประสบความสำเร็จในขั้นตอนหนึ่งนะสามารถเลี้ยงพนักงานในออฟฟิศ บอกว่าจะ พาแต๋วช่วยแต๋วให้ขึ้นรูบี้ได้ภายในหนึ่งเดือนแต๋วก็เชื่อท่านอีกนะคะว่าแต๋วมองแผนแต๋วฟังแล้วแต๋วก็คิดว่า แต๋วเชื่อว่าแต๋วต้องทำได้ อย่างนั้นประกาศเป้าหมาย แบ่งปันวิธีการทำงาน ความเชื่อประกาศเป้าหมายในธุรกิจแต๋วเองก็คิดว่า แต๋วเชื่อว่าสักวันหนึ่ง แต๋วจะต้องยืน อยู่ในธุรกิจนี้อย่างสง่างามอย่างมีความสุขเหมือนกับแต๋วที่เคยยืนใน บริษัทออนกลางที่ทำให้แต๋วได้เที่ยวเมืองนอกทำให้แต๋วมีรายได้ตั้งเดือนเป็นแสนแสนแต๋วได้รถแต๋วก็มีความเชื่อว่าสักวันหนึ่ง เป้าหมายของแต๋วตรงนี้ความเชื่อของแต๋วตรงนี้ต้องเป็นจริงนะคะ ฝากข้อคิดแนวคิดในการทำธุรกิจ แต๋วเองก็จะบอกว่าแต๋วคิดอย่างเดียวว่าถ้าเป็นคน ความจนมันมันไม่ใช่กรรมพันธุ์เกิดเป็นคนต้องขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนคนขยันคนซื่อสัตย์ประหยัดอดทนไม่มีความจนไม่มีความจนหรอกค่ะ เพราะว่าแม่แต๋วสอนไว้ ข้อที่เก้าขอบคุณตัวเองแต๋วขอบคุณตัวเองนะคะที่แต๋วเกิดมาในครอบครัวที่ยากจน พ่อติดคุก อ่าอยู่ในป่าดงดิบ บางครั้งกินข้าวหมา บางครั้งกินข้าวหมู บางครั้งนอนนอนในรูเตาถ่าน บางครั้งขึ้นไปนอนบนต้นมะขามเพราะกลัวช้างไล่ ขอบคุณ ครอบครัวจนๆ แล้วก็แต๋วขอบคุณแต่ไม่มีโอกาสเรียนหนังสือแต่แต๋วก็ขอบคุณที่ อาจารย์สุจินต์บุญเพ็งเป็นอาจารย์ฝ่ายแนะแนวแต๋วก็จะบอกความจริงว่าแต๋วแบบนี้แบบนี้แต่แต๋วมีความรู้สึกว่าแต๋วอยากจะเรียนหนังสือแกก็ขอทุนจากผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณที่เขาก็ไปขอทุนจากธนาคารให้แต๋วได้เรียนมศสี่ ขอบคุณสาธารณสุขจังหวัดที่มอบทุน พยาบาลให้แต๋วเรียนพยาบาลนะคะ แล้วก็ขอบคุณบริษัท Think Big Family หรือเจอเนสนะคะที่ทำให้แต๋วเนี่ยได้มีความรู้เรื่องไอทีเรื่องมือถือเพราะแต๋วเองเนี่ยใช้มือถือไม่เป็นเลย ธุรกิจแต๋วมีมือถืออยู่ในออฟฟิศเนี่ยเป็นสิบสิบเครื่องแต่ละเครื่องก็เป็น ไอโฟน สิบเอ็ด นะคะ แต่ว่าเครื่องนึงก็หลายหมื่น ครอบครัว แต๋ว ใช้มือถือได้แค่ สักไม่รู้ถึงร้อยบาทหรือเปล่าในขณะที่เราใช้มือถือเครื่องนึงหลายหมื่นแต่คุณภาพหรือว่าที่เราใช้บริการเนี่ยไม่ถึงสิบบาทหรือไม่ถึงร้อยบาทในความรู้สึกของแต๋วตรงนั้นนะคะขอบคุณทิงบิ๊กที่แต๋ว ที่สอนให้แต๋ว ได้รู้จักมือถือแล้วก็เล่นมือถือมาเจอท่านพ่อสิงห์นะคะ แล้วแต๋วก็ ขอบคุณ ขอบคุณก็คือท่านพ่อสิงห์ ที่เขาถามว่าจำผมได้ไหม จนกระทั่งทำให้แต๋วมาถึงวันนี้แต๋วเข้ามาตรงนี้นะคะแต๋วเองก็กราบขอบพระคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างกราบขอบคุณจักรวาลอันเป็นที่รักกราบขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้แต๋วมีวันนี้ และแต๋วก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆแต๋วก็จะขอสัญญาว่า แต๋วก็จะเป็นคนขยันซื่อสัตย์ประหยัดอดทนและแต๋วก็จะเป็นคนดีของสังคมคนหนึ่ง เมื่อทำได้แล้วแต๋วก็จะช่วยสังคมในที่ผ่านมา อดีตแต๋วเป็นคนยากจนเมื่อแต๋วมีกินมีใช้ณวันนี้สิบห้าปีแล้วค่ะ ที่แต๋วช่วยเด็กยากจนเด็กลำบากเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ไม่มีบ้านอยู่ทั่วโลก ในโครงการของดอกเตอร์อนันต์ปันยารชุนโดยหักบัญชีนะคะ แต่ว่าก็ไม่มากมายแต่ก็ ช่วย เด็กที่อยากจะเรียนหนังสือเหมือนแต่เด็กที่ยากจนไม่มีโอกาสเรียนแต่ก็จะให้ทุน เด็กยากจนทุกๆปีไม่มากหรอกนะคะแต่ว่าแต่ก็ช่วยตามที่แต่ช่วยได้ แต่ก็สร้างโรงพยาบาลให้คนที่ลำบาก มันก็ไม่มากไม่มายแต่ถ้าแต่ประสบความสำเร็จตรงนี้ แต่ก็มีเงินเพิ่มแต่ก็คิดว่าแต่จะแบ่งปันและช่วยคนจนๆคนที่ ด้อยโอกาสทางสังคมแบบแต๋วเมื่อก่อนเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญในชีวิตสำหรับแต๋วแต่ว่ามันเป็นความสุขลึกๆทางใจที่แต๋วได้ช่วยเขา ชีวิตเราแต๋วเองไม่ต้องการอะไรมากนะคะถามว่าเงินแต๋วต้องการไหมต้องการค่ะ แต่ว่าเงินตรงนั้นมันไม่ได้ซื้อทุกสิ่งทุกอย่างได้นะคะแต่เงินเนี่ยสามารถจะซื้อความสุขเงินสามารถใช้แล้วก็ช่วยแล้วเสร็จแล้วสิ่งที่ตามมาคือความสุข แต๋วชอบคือแต๋วไม่มีความสุขในอดีตนะเด็กแต่ว่าณปัจจุบันสิ่งที่แต๋วต้องการคือความสุขเหนือเงินนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะของใส่จะเลยเวลาแล้ว ขอส่งคืนไมค์นะคะขอบคุณท่านวิเชียรอีกครั้งหนึ่งนะคะที่บอกว่าจะจับมือแต๋วขึ้นรูบี้ภายใน หนึ่งเดือนแต๋วตั้งใจและก็จะทำตามท่านนะคะเพื่อจะได้ เป็น เป็นตัวอย่าง ให้กับ คนอื่นแล้วแต่ก็อยากจะเงินมาช่วยอย่างที่บอกกราบขอบพระคุณขอคืนไมค์ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณโค้ชแต๋วนะครับทำได้แน่นอนนะครับอ่าเรียนรู้เยอะๆนะครับอุปสรรคก็จะไม่มีนะครับครับอ่านี้ช่วงที่หนึ่งนะครับและก็ช่วงที่สองนะครับเนี่ยคุณอรวรรณ อ่าหมายความว่าผมส่งมาให้คุณอรวรรณเป็น เอ็ม ซี เลยหรือเปล่านะครับช่วงที่สองพี่เต้นะครับโค้ชเหลิมต้องขออภัยเพื่อนๆจริงๆนะครับวันนี้ประสานงานกันไม่ทันนะครับเนี่ย หกโมงยี่สิบถึงหกโมงสามสิบเป็นช่วงที่สองของคุณอรวรรณใช่หรือไม่ครับโค้ชพี่เต้ครับ ถ้าใช่ อ่าหรือว่าให้โค้ชเหลิมเชิญคุณอรวรรณนะครับผมก็ไม่เข้าใจตรงนี้
เชิญครับพี่
อ่านก็งง
อ่าโค้ชเหลิม
เหลิม
ครับ
ขออภัยจริงๆนะคะอ่าช่วงนี้เอ่อ โค้ชเหลิมจะเป็น เอ็ม ซี ถึงตอนส่งส่งไมค์ให้กับคนพูดแผนเลยนะคะ แล้วก็หลังจากที่อ่า พูดแผนเสร็จนะคะ เอ็ม ซี ท่านที่สองก็จะรับช่วงต่อจากโค้ชเหลิมนะคะ ช่วงนี้ดำเนินรายการต่อได้เลยค่ะ ส่งไมค์ให้คุณอรวรรณแล้วก็หลังจากนั้นเสร็จจากคุณอรวรรณก็ส่งให้กับ
โอเค ครับ
อ่าคนอ่าเปิดใจได้เลยนะคะ
คุณคุณยาว
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับถ้าเช่นนั้นนะครับวันนี้โค้ชเหลิมจากนครศรีธรรมราชขอหยิบยื่นไมค์ทองคำนะครับอ่าส่งต่อให้ guest speaker คุณอรวรรณนะครับไม่ทราบคุณอรวรรณพร้อมหรือสะดวกจะรับไมค์แล้วหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วขอเรียนเชิญครับผมครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ เอ่อขอบคุณ เอ็ม ซี มากค่ะ แล้วก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้นำในห้องนี้นะ